วันนี้จะทำพะโล้นะคะ ไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้น อันนี้พริกกระเทียม พริกไทย เอาลงไปเจียวกับน้ำมันก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อย แล้วเคี่ยวจนมันออกสีเข้มๆอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับน้ำตาลไหม้อะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยนะคะ ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดให้มันหอมๆ แล้วก็ใส่น้ำได้เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปต้มนะคะ ดูน้ำเอาพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราใส่ไข่พะโล้ใส่เต้าหู้ อันนี้คือเต้าหู้ที่เราทอดไว้แล้ว ใส่พะโล้ใส่เต้าหู้ใส่ไข่นะคะ อันนี้ไข่ ระหว่างต้มสามชั้นนี่เราปรุงรสได้เลยนะคะ ซอสฝาเขียว ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบดำหรือไม่ดำ แล้วก็เคี่ยวไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยมาปรุง ใส่อย่างอื่นนะคะ อันนี้เคี่ยวไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ใส่เต้าหู้เลยนะคะ ใส่ไข่ใส่เต้าหู้แล้วเคี่ยวต่ออีกสักประมาณสัก สิบห้านาทีค่ะ แล้วก็ ใส่ผักชีลงไปนะคะ
对，我是我是学
แล้วก็ชิมรสดูว่า ใช้ได้หรือยัง ถ้ารสชาติอร่อยตามที่เราต้องการ ก็ใส่ผักชีเลยนะคะ เนี่ยใส่ผักชีลงไปเลยค่ะ จะทำให้หอมมาก อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตักรับประทานได้เลยค่ะ